บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับพี่น้องเรากลับมาพบกันในช่วงที่สอง ของรายการสารธรรมหลังเที่ยงนะครับฟิกสู่การปฏิบัติ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ พูดคุยถึงเรื่องเอ่อเงื่อนไขของการละหมาด เงื่อนไขของการละหมาดเราคุยไปสองเงื่อนไข นะ คุยไปสองเงื่อนไข หนึ่งเข้าเวลาสอง ต้องมี น้ำละหมาด แล้ว การที่ เราบอกว่าเราทันละหมาดในเวลาเนี่ย จะพิจารณาอย่างไร อุลามะได้บอกว่าวะตุดรอกุสศอลาตุบิตักบีรอติลอิหรอมิฟีวักติฮา เชคฮัจญาวีนะครับได้บอกว่าการละหมาดจะถือว่าทันการละหมาด หมายถึงว่าจะถือว่าอยู่ในเวลาของการละหมาดถ้าหากว่าเราไปทันบิตักบีรอติลอิหรอม เราตักบีรอติลอิหรอมทันในก่อนเช่นละหมาดบ่ายพี่น้อง
ยังไม่ได้มึงก็ต้องปรับเป็นสองดิ
เช่นการละหมาดบ่าย นะ การละหมาดบ่ายเนี่ย
แล้วมึงบอกมึงตีได้ไง
จนกระทั่งถึง เวลาอัสรี
เสียบอยู่ช่องหนึ่ง
เรามาสมมติเวลาอัสรีได้ได้ ได้เข้าเวลาตอนสี่โมงเย็น เราไปทำธุระมาแล้วกลับมา ละหมาดตอนบ่ายสามห้าสิบเก้าตักบีรตุนอิหรอม ถ้าตามตรงนี้เนี่ยนะครับทางเชคฮัจญาวีได้กล่าวว่าวะตุดรอกุสศอลาตุบิตักบีรอติลอิหรอมีฟีวักติฮา จะถือว่า
ไปเสียบรูหนึ่งไง
ทัน ละหมาดในเวลา บิตักบีรอติลอิหรอมด้วยกับการที่เราตักบีรอติลอิหรอมฟีวักติฮาในเวลาของมัน พอตักบีรอติลอิหรอมเสร็จร้อยปุ๊บ มุอัซซินอาซานเวลาอัสรี ถ้าตามตรงนี้เนี่ย ถือว่าเราทันละหมาดในอะไรครับละหมาดซุฮรีในเวลา ถึงแม้ว่าแค่ตักบีรตุลอิหรอมยังไม่ได้ยังไม่ได้ละหมาดสักรอกอัตเลยตรงนี้เนี่ยถือว่าทันแต่ที่ถูกต้องจริงๆแล้วเชคอุซัยมีนนะครับพี่น้อง ที่ถูกต้อง เชคอุซัยมีนบอกว่าวัศฮียะอันนะฮาลาตุดรกูอิลลาบิรักอะติน ที่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยการที่ตักบีรตุลอิหรอมในเวลาอย่างเดียวเนี่ย ยังถือว่าไม่ทันละหมาด นอกจากจะว่า ละหมาดได้หนึ่งรอกอัตแล้วเนี่ยถือว่าทันการละหมาดในเวลา ละหมาดบ่ายเช่นตัวอย่าง เรา ไม่รู้แหละว่าไปทำอะไรมาไปทำภารกิจอะไรมามาถึงปุ๊บ ตักบีรตุลอิหรอมละหมาด ละหมาดไปได้หนึ่งรอกอัต ที่มัสยิดเขาอาซานอัสรี อันนี้ถือว่าเราทันละหมาดบ่ายในเวลาพี่น้อง เพราะว่าเราละหมาดตักบีรตุลอิหรอมละหมาดบ่ายไปแล้วได้หนึ่งรอกอัตไปแล้ว อันนี้ถือว่าทันนะครับ แล้วการละหมาดเนี่ยนะครับวะลายุศ็อลลีกับลากอละบะติซันนิฮิบิดุคูลิวักติฮา และจะไม่มีการละหมาดก่อนที่จะ เรามีความมั่นใจโดยส่วนใหญ่ว่ามันเข้าเวลาแล้ว มีความมั่นใจเพราะ บางทีเราอาจจะ เดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ เราไม่มีปฏิทินดูว่าเวลาเข้าตอนไหน ให้เราดูดวงอาทิตย์ นะเวลาดูดวงอาทิตย์เนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าได้เวลาละหมาดแล้ว นะอันนี้ถึงอนุญาตให้ละหมาดได้ แต่ว่าเรายังไม่มั่นใจ เอ๊ะ น่าจะได้น่าจะอันเนี้ยไม่ได้ เพราะ การได้เวลาละหมาดเราจะต้อง มีความมั่นใจหรือค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วต้องยากีนหรือค่อนข้างที่จะยากีน ถึงจะละหมาดได้ นะ จึงบอกว่าวะลายุศ็อลลีกับลากอละบะติซันนิฮิบิดุคูลิวักติฮา จะถือว่า ไม่เป็นการละหมาด ยังไม่ละหมาด ยังไม่อนุญาตให้ละหมาดก่อนที่เราจะอะไรครับมีความมั่นใจโดยส่วนใหญ่แล้วว่าน่าจะได้เข้าเวลาแล้ว ต้องมั่นใจโดยส่วนใหญ่ด้วย นะ อิมมาบิจติฮาเดน ไอการมั่นใจของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะวิเคราะห์จากดวงอะไรดวงอาทิตย์ เอาขอบารีซีกอเตนมุตตยักตีเนน หรือมีคนที่เชื่อถือได้นะมาบอกเราว่าได้เวลาละหมาดแล้วอันนี้เนี่ยอนุญาต นะ บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้เองไอการรู้เข้าเวลาเนี่ยพี่น้องหนึ่ง รู้ด้วยกับตัวเอง สอง รู้ด้วยกับการที่มีคนอื่นมาบอก อย่างที่ผ่านมาในเรื่องอาซานนะครับอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมเนี่ย เขา เป็นคนตาบอด แล้วก็เขาก็ไม่รู้ด้วยว่า มองไม่เห็นนะครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ย เป็นอย่างไร ตกหรือยังหรือว่าดวงอาทิตย์คล้อยหรือยัง อับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมเนี่ยเขาไม่รู้ แต่ว่าอนุญาตให้เขาทำหน้าที่อาซานได้เนื่องจากว่ามีซอฮาบะห์เนี่ยมาบอกเขาว่าได้เวลาแล้ว นะ ทีนี้ อิมามบิจติฮาเดน หนึ่งบางทีด้วยกับการ วินิจฉัยของเราว่าได้เวลาแล้ว เอาคอบารีซีกอซีกอเตนมุตยักตินิน หรือ รู้เวลาด้วยกับมีคนอื่นที่มี ความไว้ใจได้เนี่ยมาบอกกับเราว่าเข้าเวลาแล้ว นะอันนี้เนี่ยนะครับ อนุญาต นะ ให้เราละหมาด นะให้เราละหมาดได้ถ้าหากว่า เราละหมาดไปแล้ว นะครับ ฟะอินอะฮรอมะบิจติฮาดิน ฟะบานะกับละฮูฟะนัฟลุน ถ้าหากว่าเรา วิเคราะห์ ไปแล้วนะครับว่า มันได้เวลาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตักบีรตุลอิหรอมฟะอินอะฮรอมะตักบีรตุลอิหรอมไป ฟะบานะกับละฮู แล้วปรากฏว่า มันเพิ่งมาชัดเจนที่หลังว่าไอ้ตอนที่เราตักบีรตุลอิหรอมไปเนี่ยมันยังไม่ได้เวลาพี่น้อง ยังไม่ได้เวลาไอ้กรณีนี้เนี่ยฟานัฟลนถือว่าเป็นอะไรเป็นเป็นสุนัตไปซะ นะเป็นการละหมาด สุนัตไป นะเพราะว่า ยังไม่เข้าเวลา เมื่อยังไม่เข้าเวลาการละหมาดของเราก็ ใช้ไม่ได้ นะครับ เราคิดว่าเข้าจะเราคิดว่า เข้าเวลาแล้ว ตักบีรไปอัลลอฮฺอักบัร พอละหมาดละหมาดไปอ้าว ยังไม่ได้เข้าเวลางั้นไอการที่เราตักบีรไปเมื่อกี้เนี่ย ถือว่า เป็นการละหมาดสุนัตซะ นะถือว่าเป็นการ ละหมาดสุนัต งั้นเราจะต้องดูให้ดี นะครับเราจะต้อง ดูให้ดีในการที่เรานั้นจะทำการละหมาดต้องให้มีความมั่นใจ นะ ต่อมาพี่น้อง ถ้าหากว่าเวลาไหนที่ เราขาดไป หรือเวลาไหนที่เราละหมาดไม่ทันเนี่ย เราจะต้องอะไรยาจิบู ฟารอน ให้เราเนี่ยอะไรครับกอดาอุนฟาวาอิด ให้เราละหมาดใช้แบบโดยเร็วที่สุดเลย นะ โดยเร็วที่สุด ไอการละหมาดใช้ของเราเนี่ยนะครับพี่น้อง เราจะต้อง มุรัตติบันด้วยต้องต้องตัดเตบต้องเรียบเรียง เช่น เรา ขาดละหมาด ซุฮรีกับละหมาดอัสรี ไม่ด้วยสาเหตุไม่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามอาจจะนอนเผลอหลับไปหรือยังไง ตื่นมาอีกทีมักริบ เวลากอดอละหมาดเนี่ยนะครับพี่น้องอย่างนี้จำไว้เลย เวลากอดอละหมาดเนี่ย เมื่อกี้น่ะนอนตั้งแต่ซุฮรีไปตื่นอีกทีนึงอะไรครับ เวลามักริบพอดี แปลว่าเราไม่ได้ละหมาดสองเวลาไม่ได้ละหมาดซุฮรีกับละหมาดอัสรี เข้าเวลามักริบ ละหมาดเรียบร้อยเจ้าของเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพี่น้อง ให้เรากอดอ มูรัตติบันกอดอ เรียงกันเลยว่าเวลาไหนละหมาดก่อน เวลาบ่ายมันมาก่อนเราก็ต้องกอดอละหมาดบ่ายก่อนเสร็จแล้วละหมาดอะไรครับละหมาดอัสรี นะ ถ้าหากว่าในกรณีที่เราจำได้ ถ้าหากว่าในกรณีที่ เราจำไม่ได้ว่า เราขาดเวลาไหนบ้าง อันนี้เนี่ยแปลว่าขาดเยอะ วันหนึ่งห้าเวลาเนี่ยไม่ได้เอาสักเวลาหนึ่งเนี่ยแปลว่าขาดเยอะจำไม่ได้ ในกรณีที่เราขาดเยอะเนี่ย เขาบอกว่าอย่างนี้วายัสกุตูอัตตัรตีบูบินิสยานิฮี งั้น ไอการเรียบเรียงเรียงเวลาไหนก่อนเวลาไหนหลังเนี่ย วายัสกุตูอัตตัรตีบไอการเรียบเรียงละหมาดตามเวลาละหมาดบ่ายก่อนและละหมาดอัสรีที่หลังเนี่ยมันจะหลุดร่วงไปหมายถึงว่า เอ่อหลุดพ้นไปเราเราไม่ต้องเรียบเรียงก็ได้สาเหตุเพราะอะไรบีนิสยาได้สาเหตุเพราะว่า เราลืม นะแต่ว่าเราลืมเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ละหมาดอัสรีหรือละหมาดซุฮรีหรือเปล่าถ้าว่าเราลืมเนี่ย ไม่ต้องเรียบเรียงได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง วะบิคอชยะตีคูโรจีวักติคติยาริลฮาดิเราะห์ ตัวอย่างเช่น เราเมื่อกี้ไม่ได้ละหมาด ไม่ได้ละหมาดซุฮรีกับละหมาดอัสรี จะเอาเวลาซุฮรีเนี่ยไปกอดอใช้ในเวลามักริบ ถ้าหากว่าเวลามักริบเยอะเนี่ย เวลามักริบมันกว้าง ให้เราเรียบเรียงก่อนละหมาดอะไรก่อน ละหมาดบ่ายเสร็จแล้วละหมาดอัสรี เสร็จแล้วละหมาดมักริบ แต่ถ้าหากว่าเรากลัวว่า ไอ้ละหมาดเจ้าของเวลาเนี่ยเขาจะ หมดเวลาเสียก่อน อันนี้เนี่ยไม่ต้องเรียงได้ให้ละหมาดเจ้าของเวลาก่อน นะ ให้เราละหมาดเจ้าของเวลาเสียก่อนนะครับ ต่อมา อันนี้ในเรื่องของการละหมาดนะ ที่ว่าละหมาดในเวลาหรือนอกเวลา ต่อมาพี่น้อง เรายังอยู่ในเรื่องของการ เงื่อนไขของการละหมาดวะมินฮา และส่วนหนึ่งจากเงื่อนไขของการละหมาดข้อที่สาม ก็คือซิตซัตรุลเอาเราะห์ คือการปกปิดเอาเราะห์ ชูรูตของการละหมาดข้อที่สามก็คือจะต้อง ปกปิดเอาเราะห์ เวลาเราจะละหมาดเนี่ยนะครับก็ต้องปิดเอาเราะห์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะ สำหรับผู้ชายก็เอาเราะห์ผู้ชายตั้งแต่เหนือสะดือจนกระทั่งถึงหัวเข่า เราปิดแค่สะดือถึงหัวเข่านุ่งสโรงผืนเดียวละหมาดใช้ได้ไหม ละหมาดใช้ได้ นุ่งสโรงอย่างเดียว ไม่ใส่เสื้อละหมาดใช้ได้ไหมครับ ละหมาดใช้ได้เพราะว่าเราละหมาดปิดอะไรปิดเอาเราะห์แต่คำถามว่ามันสมควรไหม ไม่สมควร เวลาจะออกนอกบ้านไปตลาดไปไหนเนี่ยอัลลอฮ์เลือกชุดแล้วเลือกอีกเอาชุดไหนดีสวยๆใส่แต่เวลาจะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ทำอิบาดะห์เอาชุดเก่าๆอย่างเนี้ย มันก็ต้องดูให้ดี นะครับถึงแม้ว่าเอาเราะห์เราตั้งแต่สะดือถึงหัวเข่าก็ตามแต่สำหรับผู้ชายส่วนสำหรับสุภาพสตรี นะ ก็ ทุกส่วนของร่างกาย นะ ทุกส่วนของร่างกายเลยยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือ ที่เป็นเอาเราะห์ นั้นจะต้อง ปกปิดเอาเราะห์ของเราอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่สามนะครับของการละหมาด นะ อีกคำว่าปกปิดเอาเราะห์เนี่ยพี่น้องนิดหนึ่ง ปกปิดเอาเราะห์หมายความว่า ปิด อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเรา ไม่โดยที่ไม่สามารถมองเห็นได้ โดยที่ไม่สามารถมองเห็นได้ งั้น เวลาเราใส่ เสื้อ เสื้อผ้าที่อะไรที่มันบางๆเอาเราบอกว่าเราปิดทั่วร่างกายก็จริงแต่ว่าถ้าหากว่ามองแล้วเห็นผิวหนังเนี่ยอันนี้ไม่เรียกว่าปิดเอาเราะห์พี่น้อง ปิดเอาเราะห์ก็คือไม่สามารถมองเห็นผิวหนังเราได้ อันนี้คือเรียกว่าปิดเอาเราะห์ นะครับดังนั้น ฟายาจิบูบิมาลายาซิฟุล บัชเราะห์ คำว่าปกปิดเอาเราะห์เนี่ยก็คือจำเป็น จะต้องปิดด้วยกับสิ่งซึ่งที่มันไม่สามารถมองเห็นผิวหนังเราได้ นะ งั้น ก็จะมีเงื่อนไขสำหรับผ้าหรือว่า เสื้อผ้าเราเนี่ยที่จะมาปิดเอาเราะกันเนี่ยหนึ่ง วะยุชตะรอตุฟิสซาวบิสซาติรี มีเงื่อนไขสำหรับผ้าที่จะมาปิดเอาเราะของเราเนี่ยหนึ่ง อัลลายาซิฟัล บัชเราะห์ ไอ้ผ้าที่จะมาปิดเอาเราะเราเนี่ยจะต้อง มองไม่เห็นผิวหนัง อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ไอยากูนาตอฮิรอนไอเสื้อผ้าที่จะมาปิดเราก็จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่สะอาด นะ ต้องเป็นเสื้อผ้าที่สะอาด วะซียาบะกะฟะตอฮิร องค์อัลลอฮฺตะอาลานะครับได้กล่าวว่าวะซียาบะกะฟะตอฮิร และเสื้อผ้าของพวกท่านเนี่ยท่านจะต้องอะไรฟะตอฮิร ทำให้มันสะอาดซะ นะ เงื่อนไขที่สาม เสื้อผ้าที่จะมาปกปิดเอาเราะเราเนี่ยก็คือว่าไอยากูนะมูบาฮัน จะต้องเป็น เสื้อผ้าที่อนุญาตให้สวมใส่ได้ คำว่าจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่อนุญาตให้สวมใส่ได้ไอ้ไลซาบิมุฮัรรอมิน จะต้องไม่ใช่เสื้อผ้าที่อะไร ที่ฮาราม ใส่เสื้อผ้ารูปคนมาเลย จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ทั้งทีเนี่ยนะครับ นะ ใส่เสื้อเนี่ยอัลลอฮ์รูปคนมาเต็มเลยรูปสัตว์มาเต็มเลยอย่างนี้เนี่ย ดูให้ดีนะครับให้ให้รู้จักกาลเทศะ นะ ทีนี้ว่าเอารอตุรรอจุล เอาเราผู้ชาย นะเมื่อกี้อย่างที่บอกไป อัสซุรรอตุอิลัดรุกบะ ตั้งแต่สะดือจนกระทั่ง ถึงหัวเข่า นะ ถึงสะดือถึงหัวเข่าเวลาจะเข้าเฝ้าละหมาดต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้อง ละหมาด ด้วยกับเสื้อผ้าที่สวยงามเสื้อผ้าที่สะอาด นะ แต่งตัวให้เหมาะสม นะครับ จะเข้าเฝ้าทำอิบาดะห์ทั้งที ทำให้ดี นะ เราจะเข้าทำอิบาดะห์ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์เนี่ยเรา ทำให้ดีพี่น้อง นะ ทำทั้งทีทำให้ดี นะครับ วะกุลลุลฮุรเราะห์ และสำหรับฮุรเราะห์หมายถึงว่าสุภาพสตรีทั้งหมดเลยก็คือเอารอตุน อิลลันวัจฮะฮา ทั้งหมดของร่างกายยกเว้นอะไรครับ ใบหน้า นะใบหน้า แล้วก็ฝ่ามือ อันนี้ถือว่าไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่เอาเราะห์ วะตุสตะฮับบุศอลาตุฮูฟีซาบัยนี นะ มีการส่งเสริมนะครับอุลามะบอกว่าส่งเสริมยัมบากีลิลอินซานอัยยุซัลลียะฟีซาบัยนี ส่งเสริมให้เราเนี่ยละหมาด ใน ผ้าสองผืน เช่น เสื้อหนึ่งตัวหรือว่าเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ผ้านุ่งอีกอีกหนึ่งผืนนะอันนี้เป็นการส่งเสริมหรือถ้าหากว่าเราจะใส่ชุดยาวสวมคลุมไปทีเดียวเลยและปิดเอาเราะห์ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็ได้ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่อนุญาต ไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใด นะครับ ต่อมานะ เอาเราะห์ของเราเนี่ยพี่น้อง ให้เราได้เข้าใจอย่างนี้หนึ่งว่า โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ การ ปกปิดเอาเราะห์ ไม่ว่าจะนอกละหมาดหรือว่าในละหมาดเนี่ย เป็นสิ่งที่วาญิบ จำเป็นที่เรานั้น จะต้องปิด เอาเราะห์ของสุภาพสตรี พี่น้องตั้งตั้งแต่ไหนครับ ทุกส่วนเลย ยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือ ยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือ ขอให้เราทั้งหลายเนี่ยนะครับให้ความสำคัญ กับการปกปิดเอาเราะห์ เพราะเอาเราะห์เนี่ยเป็นอวัยวะที่ ที่พึงสงวน เป็นอวัยวะที่เรานั้นจำเป็นจะต้องปกปิด นะ ไอ้ความสวยงามเนี่ย ไอ้ความสวยงามเราเอาไว้ให้คนที่บ้านดู เวลาออกนอกบ้าน สุภาพสตรีเนี่ย ให้ปิด ให้ปิด ไม่ให้โชว์ศาสนาเนี่ยนะครับไม่ให้โชว์นะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่มีลวดลายสวยงามเดินไปแล้วเนี่ยมันเดินไปปุ๊บเนี่ย คนหันมอง คนที่เป็นอาจารย์นิบ วัยรุ่นที่สามารถแต่งงานกับเราได้เนี่ยหันมองหรือว่าทำให้เกิดการฟิตนะห์ อันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องห้าม นะ ต้องห้าม นะครับงั้น การปกปิดเอาเราะห์ ขอให้เรา จำไว้เลยว่า ให้เราปกปิดให้มิดชิด ศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับส่งเสริม สิ่งที่มัน เป็นผลดี นะกับตัวของเราเองการปิดเอาเราะห์นะพี่น้อง ถ้าตามหลัก ตามหลักการแพทย์ หรือ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับการปิด คุม คุมศีรษะ คุมร่างกายเนี่ย มันจะช่วยลดอะไรครับจะช่วยลด รังแคในผมของเราเพราะสุภาพสตรีเนี่ยนะครับ มีผมเยอะ นะ เวลาออกไปนอกบ้านเนี่ยก็จะเจอฝุ่นเจออะไร จะทำให้ ดูแลยากนะครับ งั้นในการที่เราสวมใส่ผ้าฮิญาบ ผ้า คลุมศีรษะเนี่ย อันนี้เนี่ย นะครับเป็นฮิกมะห์ ที่ศาสนาเนี่ยได้ส่งเสริมให้กับเราเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องขอให้เราทั้งหลายเนี่ยให้ความสำคัญ ในการที่เรานั้นจะปกปิดเอาเราะห์ให้ดีนะครับแม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้านเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยออกมานอกบ้านเราควรที่จะปิดเอาเราะห์ให้มิดชิดให้ ให้มิดชิดไม่ให้ใครเห็นนะครับนะก็ฝากกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องในสัปดาห์หน้านะเรา จะกลับมาพูดคุยกันอินชาอัลลอฮ์ในเรื่องเงื่อนไขของการละหมาด ที่เหลืออยู่มีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้คงจากลาพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์